โอเคครับ
หวัดดีครับโอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เมื่อวานลงจากตาชั่งคุณชั่งผ่านเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนี่คุณรู้สึกยังไงครับ
ครับผม รู้สึกโล่งครับ รู้สึกโล่ง
โล่งจริง
โล่งครับโล่งแต่เพราะว่ามันได้กินอิ่มไง
โอ้จริงๆนะผมอาจจะคิดเหมือนคนในโลกโซเชียลบางส่วนนะเขามองว่าเฮ้ยน้ำหนักเนี้ยคุณยากแน่ๆคุณหมายถึงลดยากนะ
<laughs> ครับ ครับผม ครับ ครับผม
เฮ้ยแต่คุณแบบ โอ้โหเรียกว่าสร้างความประหลาดใจให้กับผมอะ
ครับผม เพราะว่าผมมีการเตรียมตัวครับ เพราะว่าผมมีนักโภชนาการที่มาช่วยก็คือพี่เพชรธนง
อ๋อ
ตั้งแต่วันแรกเลยที่ผมคุยกับทีมว่าผมจะลดเวทนะ ก็ตั้งแต่วันนั้นเลยครับ
คุณก็มีกระบวนการเตรียมการมาตลอด
ใช่ครับวางแผนมาตลอด
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันที่คุณชั่งน้ำหนักประมาณกี่เดือนครับ
เกือบ3 เดือนครับ
3 เดือน
ครับผม
นี่คุณตัดสินใจอย่างดีแล้วในการลดมาฟลายเวท
ใช่ครับผม
แล้วก็นี่เป็นการอย่างน้อยขั้นแรกเลยที่คุณแสดงความตั้งใจคือลดน้ำหนักให้มันได้อยู่ในรุ่นฟลายเวท
ครับผม
แล้วคุณก็ทำได้
ทำได้ครับ
ระหว่างนั้น3 เดือนคุณทำอะไรบ้าง
ก็จริงๆแล้ว มันบอกเคล็ดลับไม่ได้ แต่ว่าก็คือเราอยู่ในกระบวนการอยู่ในแผนตลอดอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอยู่ใน
โปรแกรมอะไรนะ
โปรแกรมครับอยู่ในโปรแกรมตลอดครับ
อ๋อคือบอกกว้างๆนะว่าทำตามแผนที่ทางทีมเขาวางแผนอันนี้ผมถามอย่างเรื่องกินเนี้ย
ใช่ครับผม ครับผม
เห็นเขาบอกคุณลดของหวานของวันของหวานของมันอันนี้จริงป่ะ
จริงครับ
ไม่ได้กินเลย
มันก็จะมีของหวานบ้าง นิดนึง แต่ว่าไม่ได้แบบกินเหมือนฟรีสไตล์ เพราะว่าเราก็ต้องอยู่ในโปรแกรมครับผม
น้ำหนัก135 ปอนด์เป็นหนึ่งในน้ำหนักที่ถ้าตามอ่านประวัติคุณมานะคุณประสบความสำเร็จในน้ำหนักนี้มากๆคุณคิดว่าความสำเร็จเดิมๆเนี่ยมันจะกลับคืนมาสู่ตัวคุณอีกไหมครับ
ครับผม แน่นอนครับ แน่นอนครับ เพราะว่าผมตั้งใจแล้ว ผมก็คือผมมีเป้าหมายอยู่แล้ว ผมตั้งใจอยู่แล้ว ผมก็จะต้องทำเป้าหมายนั้นให้ได้ครับ
พูดถึงคู่ต่อสู้ของคุณคือไผ่นะคือกล้องนะ
ครับผม
ไผ่เหมือนกับว่าครั้งแรกไม่ผ่านนี่คุณรู้สึกยังไงบ้างตอนแรก
ก็ผมก็คิดว่าน้องก็คงผ่านนะครับ เพราะว่าน้ำหนัก น้องก็คงเขาทำมาบ่อยแล้ว เขาก็คงทำได้ครับผม
คือเคยชกในพิกัดนี้มา
ใช่ครับ
พอสมควรเราต้องหาที่ยังเสียวๆอยู่นะแต่สุดท้ายก็ผ่านพ้นไม่ได้คิดว่าวันพรุ่งนี้เกมมันจะจบยังไงครับ
ใช่ครับผม ครับผม เกมพรุ่งนี้เหรอครับเกมพรุ่งนี้ผมคิดว่าเราก็ต้องแบบ
ครับ
ต้อง ชิงจังหวะแหละ ต้องชิงจังหวะว่าใครจะจังหวะดีกว่ากัน ใครจะมีจังหวะปิดเกมดีกว่ากัน
พูดถึงการลดมาในชกในน้ำหนักนี้เป็นไงครับมันทำให้คุณ รู้สึกได้เลยว่ามันปราดเปรียวขึ้นจริงๆหรือเปล่า
จริงครับผมมันปราดเปรียวมันคล่องแคล่ว มันมีความมั่นใจขึ้นเพราะว่า อย่างไปดูตัวคู่ชกอย่างเงี้ยมันตัวเท่าๆกันไง
อ๋อ
มันทำให้เรา ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดว่าต้องต่อยตัวใหญ่ต้องต่อยยังไงแผลมันก็แน่นขึ้นครับ
ก็อย่างสมมติเราอย่างสมมติในไฟที่เจอนิโคนี่มันใหญ่กว่ากันเยอะนะ
<laughs> ครับผม
พอมาเจอตัวเท่าๆกันคุณก็
ครับ
มั่นใจมากยิ่งขึ้น
ครับ
สิริรวมน้ำหนักตั้งแต่วันนั้น3 เดือนนี้ที่ผ่านมาคุณลดไปประมาณกี่โลครับ
13ครับ
13
13
โอ้โห สาหัส <laughs>
<laughs>
มีอะไรจะฝากบอกถึงแฟนๆมวยที่วันพรุ่งนี้เขารอเชียร์คุณอยู่
ก็ฝากแฟนมวยนะครับแฟนมวยว่าผม คือผมลดลงมาน้ำหนักนี้เวทนี้ผม ที่ผมพูดไปแหละผมไม่ได้มาเล่นๆผมเอาจริง ผมก็มีเป้าหมายของผม ก็แล้วก็ รอเชียร์รอชมนะครับวันพรุ่งนี้ สนุกแน่นอนครับ
ครับโชคดีครับขอให้วันพรุ่งนี้เป็นวันของคุณนะครับโชคดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ